แม้เราจะนั่ง สมาธิอยู่ ถ้าขาดสติ จิตมันง่วงเหงาหานอนไปได้อันนั้นก็คือว่านอน เรียกว่านอนแบบลิง ลิงนั่นมันไม่ได้นอนเหมือนคน มันนั่งหลับ แต่คนเราไม่ได้ไปดูลิงนอน แต่ว่าเรียนกับลิงได้ที่เรานั่งภาวนาไปง่วงเหงาหานอนได้นะคือว่าเรียนสมาธิจากลิง ลิงบะโกกที่มันมาหากินใบไม้ตามข้างถ้ำผาป่องเราเนี่ย นั่นแหละมันนั่งสมาธิลิงเหงานอน อย่าไปเรียนอย่างนั้น เมื่อนั่งสมาธิแล้วท่านให้ยืดตัวให้เที่ยงตรง บ่ให้นั่งซอมซอลงไป ไม่ให้ก้มนักไม่ให้เนยนัก เรียกว่าตั้งใจตั้งตัวคำว่าตั้งใจเนี่ยตั้งหมดตัว ถ้าใจมันยังหลงลืมไปง่วงเหงาหานอนให้เตือนจิตของเราเวลานี้ให้ได้ ว่านี่มันสมาธิวานอน วานอนก็แปลว่าลิง ลิงก็แปลว่าวอก วอกสามสิบสองภาษาเหนือเขาว่าวอกสามสิบสอง ลิงนั่นเขาว่าวอก เขาว่าว่าลิง เมืองเหนือเขาว่าวอกมันวอกแวก ถ้าใครเห็นลิงจะรู้ได้เข้าใจ ไม่มีเวลาสงบ จิตใจของคนเรานี้ก็คล้ายกันกับวานอนคล้ายกันกับลิง คือมันวอกแวกหวั่นไหวอยู่เสมอ ไม่ว่าเสียงอะไรดังต๊อกแต๊กปุ๊กปิ๊กรุนแรงเบาก็ตาม จิตนั้นมันถึงวอกแวกไป ไปตามเสียง เสียงดีก็อยากฟัง เสียงเขาดุด่าว่าร้ายป้ายสีให้ไม่ชอบ โกรธเกลียดขึ้นมา นั่นแหละคือว่า จิตไม่สงบตั้งมั่น ในสมาธิภาวนา ดังนั้นถ้าจิต เราทุกคนผู้ใดก็ตาม ถ้ายังง่วงเหงาหานอนนิวรณ์ทั้งห้ากามฉันพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญ วิจิกิจฉา ถ้าจิตยังมีสงสัยนั่นบ้างสงสัยนี่บ้างคือจิตออกนอกทางนั้นแหละ จิตขาดสติสัมปชัญญะ จิตไม่มีความระลึก